ก็สวัสดีด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการสปอยสำนักถังเลิศภพจบแดนในตอนที่ ยี่สิบสาม นะครับ เปิดเรื่องมาในตอนที่ ยี่สิบสาม ก็จะเป็นการประเมินของใต้หัวปิ่นนะครับหลังจากที่สัตว์วิญญาณปรากฏตัวออกมาแล้วมันก็ไม่รอช้าเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเข้าไปโจมตีใต้หัวปิ่นทันทีแต่เขานั้นก็สามารถใช้ทักษะที่หนึ่งเกาะพยัคฆ์ขาวป้องกันไว้ได้ต่อด้วยทักษะที่สามพยัคฆ์ขาวสุวรรณจำแรงเข้าอัดกับสัตว์วิญญาณหมาป่าวายุนะครับแต่ด้วยความที่สัตว์วิญญาณที่ใต้หัวปิ่นเจอนั้นเร็วมากทำให้ใต้หัวปิ่นตามความเร็วของมันไม่ทันส่งผลให้ใต้หัวปิ่นถูกมันโจมตีอยู่ฝ่ายเดียวในตอนนี้ใต้หัวปิ่นนั้นเขาหัวเราะราวกับคนบ้าออกมาทางด้านสัตว์วิญญาณที่กำลังโจมตีเข้ามาแต่รอบนี้ใต้หัวปิ่นก็สามารถจับมันไว้ได้จากนั้นจับมันโยนไปบนอากาศและกระโดดเข้าไปง้างปากของมันเอาไว้พร้อมกับใช้ทักษะคลื่นแสงพยัคฆ์ขาวอัดเข้าไปในปากของมันอย่างรุนแรงส่งผลให้มันนั้นตายทันทีนะครับทางด้านผู้คุมสนามอาจารย์กงชางหลงที่ได้เห็นก็ตะโกนห้ามแต่ใต้หัวปิ่นนั้นก็ไม่ได้หยุดการโจมตีอาจารย์ที่มาชมก็ต่างพากันตกใจนะครับเพียงไม่นานสัตว์วิญญาณก็มีวงแหวนสีม่วงลอยออกมาจากตัวของมันอาจารย์กงชางหลงเขาเองนั้นก็รีบเข้ามาดูสัตว์วิญญาณแต่ก็ไม่ทันแล้วด้วยความไม่พอใจจึงหันไปต่อว่าใต้หัวปิ่นทันทีเพราะเขานั้นสั่งให้ใต้หัวปิ่นหยุดแล้วแต่เขานั้นก็ไม่ได้หยุดใต้หัวปิ่นจึงหันไปกล่าวกับอาจารย์กงชางหลงอย่างเย็นชาว่าการต่อสู้ระหว่างวิญญาณจารย์และสัตว์วิญญาณมันก็ต้องสู้กันตายไปข้างหนึ่งอยู่แล้วและเพื่อให้ได้คะแนนเต็มแล้วล่ะก็ตนนั้นจะหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดที่โดนหักสี่สิบคะแนนเหมือนหวังตงทำส่วนเรื่องความเสียหายที่เกิดขึ้นกับสัตว์วิญญาณใต้หัวปิ่นนั้นเขาก็จะจ่ายให้กับโรงเรียนเองจากนั้นผอ.เยี่ยนก็ได้ประกาศให้คะแนนใต้หัวปิ่นนะครับซึ่งคะแนนพื้นฐานในการเผชิญหน้ากับสัตว์วิญญาณระดับพันปีก็ได้หนึ่งร้อยคะแนนซึ่งการต่อสู้ของใต้หัวปิ่นนั้นก็เป็นการต่อสู้แบบประจันหน้าซึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นความแข็งแกร่งของวิญญาจารย์สายโจมตีแต่ก็ยังคงมีข้อบกพร่องอยู่ทักษะในการต่อสู้จึงได้แค่สี่สิบห้าคะแนนและผอ.เยี่ยนก็ได้บอกไปอีกว่าให้ใต้หัวปิ่นนั้นชดใช้ค่าเสียหายให้กับโรงเรียนภายในสิบวันเพราะไม่อย่างนั้นเขาจะโดนริบสถานะศิษย์หลักคืนทันทีในตอนนี้คะแนนทีมของใต้หัวปิ่นนั้นอยู่ที่สามร้อยห้าสิบห้าคะแนนส่วนทีมของหัวอี้ห่าวนั้นอยู่ที่สองร้อยหกคะแนนนะครับซึ่งทีมของหัวอี้ห่าวเหลือเพียงแค่หัวอี้ห่าวคนเดียวที่ยังไม่ได้ประเมินหวังตงและเซียวเซียวพวกเขานั้นประเมินไปแล้วและคะแนนสะสมที่พวกเขาทำได้ก็คือสองร้อยหกคะแนนหากต้องการที่จะชนะทีมของใต้หัวปิ่นแล้วหัวอี้ห่าวต้องทำคะแนนให้ได้หนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนนะครับต่อมาหวังตงก็ได้เข้าไปกดดันหัวอี้ห่าวว่าหัวอี้ห่าวนั้นต้องได้คะแนนเต็มถึงจะชนะทางเซียวเซียวก็ได้บอกว่ายังไม่มีใครเคยได้คะแนนเต็มเลยและคิดไปว่ายังไงพวกตนนั้นต้องแพ้แน่ๆจากนั้นก็เป็นรอบของหัวอี้ห่าวประเมินนะครับซึ่งเขานั้นก็ได้ลงมายังสนามแล้วและเขาก็ได้เลือกสัตว์วิญญาณระดับพันปีทางด้านใต้หัวปิ่นที่ได้เห็นหัวอี้ห่าวเลือกสัตว์วิญญาณระดับพันปีเขาก็คิดว่าหัวอี้ห่าวนั้นใช้ทักษะที่สองไม่ได้แล้วหากใช้แค่ทักษะประเภทจิตวิญญาณต่อให้สัตว์วิญญาณนอนให้หัวอี้ห่าวโจมตีก็คิดว่าหัวอี้ห่าวก็ทำลายการป้องกันของมันไม่ได้ด้วยซ้ำจากนั้นหัวอี้ห่าวก็ได้เอาวงแหวนสิบปีสีขาวของเขาออกมา ซึ่งทางสัตว์วิญญาณที่หัวอี้ห่าวนั้นเลือกก็เป็นราชาสิงโตเพลิงนะครับจากนั้นมันก็วิ่งเข้าไปหวังใช้กรงเล็บโจมตีไปที่หัวอี้ห่าวทางด้านนักเรียนคนอื่นที่ได้เห็นยังไงก็คิดว่าหัวอี้ห่าวไม่รอดแน่นอนซึ่งหัวอี้ห่าวเขานั้นก็ไม่ได้ขยับตัวไปไหนหลังจากที่สัตว์วิญญาณโจมตีหัวอี้ห่าวแล้วมันก็ได้เกิดไฟปะทุขึ้นมาอย่างรุนแรงอาจารย์และนักเรียนก็ต่างพากันตกใจอยู่ๆหัวอี้ห่าวที่อยู่ในไฟนั้นแสงที่หน้าผากก็ได้สว่างขึ้นปรากฏร่างของแมงป่องมรกตขนาดใหญ่พร้อมเปิดใช้งานวงแหวนที่หนึ่งของวิญญาณยุทธที่สองเกาะจักรพรรดิน้ำแข็งส่งผลให้ความหนาวเหน็บแพร่กระจายออกไปทั่วสนามประเมินแม้กระทั่งอาจารย์กงชางหลงเองที่อยู่ราชทินานามพรหมยุทธ์ก็ต้องรู้สึกถึงความเหน็บหนาวนี้ทางด้านสัตว์วิญญาณที่เผชิญหน้ากับหัวอี้ห่าวในตอนแรกตอนนี้ไฟของมันก็ได้ดับไปแล้วมันเองก็กำลังจะถูกแช่แข็งหัวอี้ห่าวเขานั้นก็ได้เปลี่ยนใจและไล่ให้มันรีบออกจากสนามประเมินไปซะซึ่งมันที่ได้ยอมจำนนหัวอี้ห่าวแล้วจึงรีบหันหลังวิ่งหนีไปทางที่มันออกมาทันทีทางด้านใต้หัวปิ่นก็ได้ถึงกับตกตะลึงกับสิ่งที่เห็นนะครับเพราะหัวอี้ห่าวนั้นแทบไม่ได้ทำอะไรเลยด้วยซ้ำแต่กลับทำให้สัตว์วิญญาณราชาสิงโตเพลิงวิ่งหนีไปได้และคิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับวงแหวนของหัวอี้ห่าววงแหวนของหัวอี้ห่าวมันเป็นยังไงกันแน่นะครับส่วนจักรพรรดิน้ำแข็งแมงป่องมรกตที่อยู่ในห้วงจิตของหัวอี้ห่าวเองหลังจากที่นางโจมตีแล้วนางก็กลายร่างเป็นร่างขนาดเล็กซึ่งพี่เทียนเมิ่งก็ได้เข้าไปชมว่านางนั้นเมื่อครู่นั้นน่าทึ่งมากๆนางจึงตอบกลับไปว่าสัตว์วิญญาณที่หัวอี้ห่าวเผชิญนั้นเป็นแค่ระดับพันปีไม่ควรให้นางลงมือเองด้วยซ้ำและคิดว่ามันไม่มีอะไรน่าภูมิใจเลยสักนิดจากนั้นผู้คุมสนามสอบอาจารย์กงชางหลงก็ได้ประกาศคะแนนแทนผอ.เยี่ยนนะครับซึ่งหัวอี้ห่าวเขานั้นก็ได้หนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนเต็มนักเรียนที่มาชมก็ต่างพากันเฮลั่นสนามเลยทีเดียวเพราะมันเป็นครั้งแรกที่มีนักเรียนผ่านการทดสอบด้วยคะแนนเต็มทางด้านรองผอ.เฉียนตัวตัวเขานั้นก็ได้เข้าไปโม้กับผอ.เยี่ยนให้ฟังว่าสมแล้วที่เป็นศิษย์หลักของสาขาวุธวิญญาณของตนแต่ผอ.เยี่ยนก็สวนกลับรองผอ.เฉียนตัวตัวไปว่าจะตัดสินใจเองไม่ได้นะซึ่งรองผอ.เฉียนตัวตัวก็สวนกลับไปเช่นเดียวกันและบอกไปว่างั้นรอให้เหล่าผู้อาวุโสของศาลาเทพสมุทรเป็นคนตัดสินใจอย่างยุติธรรมแล้วกันในตอนนี้ทีมของหัวอี้ห่าวที่เดิมพันกับทีมของใต้หัวปินทีมของหัวอี้ห่าวเป็นฝ่ายชนะนะครับด้วยคะแนนสามร้อยห้าสิบหกต่อสามร้อยห้าสิบห้านะครับต่อมาอาจารย์กงชางหลงก็ได้ประกาศผลการประเมินซึ่งอันดับหนึ่งก็คือหัวอี้ห่าวอันดับสองก็คือใต้หัวปินอันดับสามก็คือหวังตงและซุยหยาเจียและนักเรียนคนไหนที่ไม่ผ่านการทดสอบก็ให้มาซ่อมในอีกสามวันข้างหน้าหากซ่อมแล้วไม่ผ่านอีกทางโรงเรียนก็จะพิจารณาให้ลาออกทางด้านใต้หัวปิ่นเขานั้นที่กำลังเดินออกมาจากสนามแต่พวกของหัวอี้ห่าวก็ได้มารอเขาอยู่ที่ทางออกของสนามประเมินซึ่งหวังตงก็ได้ถามพวกของใต้หัวปิ่นไปว่าแพ้แล้วจะหนีอย่างนั้นหรือ ท้ายที่สุดแล้วใต้หัวปิ่นก็ไม่มีทางเลือกนะครับเขานั้นก็ได้คุกเข่าเอาหัวโขกไปที่พื้นและกล่าวขอโทษหัวอี้ห่าวต่อหน้าคนเป็นจำนวนมากนะครับหลังจากที่ใต้หัวปิ่นขอโทษและวิ่งหนีออกมาบริเวณรูปปั้นของเจประหลาดสื่อไหลเคอร์รุ่นแรกแล้วเขาก็ได้บอกกับจู่ลู่ไปว่าให้ลาอาจารย์มู่จินให้กับเขาด้วยเพราะเขานั้นจะออกไปข้างนอกเวลาต่อมาที่ห้องประชุมของศาลาเทพสมุทรก็ได้มีการประชุมเกิดขึ้นซึ่งผู้อาวุโสสูงสุดก็ได้กล่าวให้ผอ.เยี่ยนนั้นเริ่มได้เลยจากนั้นผอ.เยี่ยมก็ได้กล่าวไปว่าในวันนี้ที่ตนเรียกประชุมที่ศาลาเทพสมุทรนั้นก็เพราะมีเรื่องที่เกี่ยวพันกับโรงเรียนซึ่งทางผอ.เซียนหลินเอ๋อที่ได้ยินแบบนั้นนางก็ไม่พอใจจึงกล่าวว่าผอ.เยี่ยนไปว่าให้ผอ.เยี่ยนนั้นเลิกเหลวไหลได้แล้วให้เข้าเรื่องสักทีจากนั้นผอ.เซียนหลินเอ๋อก็ได้กล่าวต่อไปว่าทั้งที่ผอ.เยี่ยนได้รับปากยกหัวอี้ห่าวให้กับสาขาอาวุธวิญญาณแล้วทันใดนั้นผู้อาวุโสซ่งก็ปรามผอ.เซียนหลินเอ๋อและให้ผอ.เยี่ยนนั้นกล่าวต่อไปซึ่งทางผอ.เยี่ยนก็ยอมรับว่าตนนั้นได้รับปากไปแล้วและให้เหตุผลว่าในตอนนั้นไม่รู้ว่าหัวอี้ห่าวนั้นมีวิญญาณยุทธคู่แถมวิญญาณยุทธที่สองยังเป็นคุณสมบัติขั้นสูงสุดอีกจากคำพูดของผอ.เยี่ยนมันก็ทำให้เหล่าผู้อาวุโสถึงขั้นตกตะลึงเลยนะครับทางด้านผู้อาวุโสเสียนก็ไม่คิดว่าหัวอี้ห่าวนั้นจะมีวิญญาณยุทธที่มีคุณสมบัติขั้นสูงสุดขนาดเขาเองก็ยังมองไม่ออกจากนั้นผอ.เยี่ยนก็ได้กล่าวต่อไปว่าแต่สาขาวิญญาณยุทธเท่านั้นที่มีประสบการณ์ในการสอนสัตว์ผู้ที่มีคุณสมบัติขั้นสูงสุดผอ.เซียนหลินเอ๋อจึงสวนกลับไปว่าผอ.เยี่ยนลืมไปแล้วหรือไงว่าผอ.เยี่ยนนั้นไม่เลือกหัวอี้ห่าวเป็นศิษย์หลักของสาขาวิญญาณยุทธเองและตอบว่าผอ.เยี่ยนไปอีกว่าแม้แต่ศักยภาพของหัวอี้ห่าวผอ.เยี่ยนนั้นยังมองไม่ออกแล้วจะไปสั่งสอนเขาได้เยี่ยงไรจากนั้นรองผอ.เฉียนตัวตัวจึงอธิบายเสริมไปว่าหัวอี้ห่าวนั้นใช้เวลาแค่แปดเดือนก็สามารถเป็นวิศวกรวิญญาณระดับสองได้แล้วซึ่งนั่นเป็นประวัติศาสตร์ของสาขาอาวุธวิญญาณเลยทีเดียวและก็ได้ตัดสินใจว่าจะเริ่มใช้แผนสุดยอดทหารกับเขาทางด้านสาขาวิญญาณยุทธพวกเขาก็จะไม่ยอมปล่อยวิญญาจารย์ที่มีคุณสมบัติสูงสุดที่ หนึ่งพัน ปีถึงจะมีสักคนไปอย่างแน่นอนมันจึงทำให้ทั้งสองฝ่ายนั้นทะเลาะกันอีกครั้งทางผู้อาวุโสของแต่ละสาขาก็ดูเหมือนว่าจะไม่ยอมเช่นกันจากนั้นก็ได้มีเสียงจากผู้อาวุโสสูงสุดของศาลาเทพสมุทรกล่าวขึ้นว่าอยากจะให้ทุกคนนั้นย้อนกลับไปคิดสักหน่อยและถามต่อไปว่าเจตนาเดิมที่สร้างโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ของเรานั้นคืออะไรซึ่งมันก็แน่นอนอยู่แล้วทุกคนก็ย่อมรู้ว่าโรงเรียนสื่อไหลเคอร์นั้นบ่มเพาะเฉพาะสัตว์ประหลาดไม่บ่มเพาะคนธรรมดาผู้อาวุโสสูงสุดจึงกล่าวต่อไปว่าแล้วทำไมไม่บ่มเพาะสัตว์ประหลาดที่แท้จริงออกมาล่ะในเมื่อหอยี่ห่าวนั้นมีพรสวรรค์อันน่าทึ่งก็ให้เป็นศิษย์หลักของสาขาอาวุธวิญญาณและสาขาวิญญาณยุทธไปเลยซึ่งทางด้านเหล่าผู้อาวุโสที่ได้ยินผู้อาวุโสสูงสุดกล่าวก็คิดว่าเรื่องแบบนี้มันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยผู้อาวุโสสูงสุดจึงตอบกลับไปว่าถูกต้องแล้วมันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนและมารอดูกันว่าพรสวรรค์ของหัวอี้ห่าวนั้นจะทำให้หัวอี้ห่าวนั้นไปไกลได้เพียงใด ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสปอยสำนักถังเลิศภพจบแดนในตอนที่ ยี่สิบสาม นะครับสำหรับคลิปนี้หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับหากถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ